สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้เราอยู่กันที่สาขา2นะครับปัญญาแทรคเตอร์สาขา2นะครับบ้านท่าค้อตำบลวังบัวนะฮะวันนี้เรามารีวิวอัปเดตสินค้านะครับ นะฮะว่ามีสินค้าตัวไหนเข้ามาใหม่กันบ้างนะครับลูกค้าฝากลูกค้าใหม่นะครับที่ติดตามชมนะครับในช่องของปัญญาแทรคเตอร์ขายรถไถมือสองนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับมีอัปเดตสินค้ามาเรื่อยๆนะฮะ เริ่มต้นกับคูโบต้า L3608 นะครับ คันนี้จดทะเบียนปี 54 นะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนเป็นรถไล่นะครับ นะฮะ สีสันกระทะ ล้อ น็อตล้อนะครับแป๊บคำใบมีดสีสันเดิมๆ298,000นะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวน ถัดมาเป็นคูโบต้า L4708 ใบมีดคันบนพร้อมโรตารี่นะครับราคาอยู่ที่ 398,000นะครับ ปี 56 เนาะ แล้วก็ L47SP นะครับ อันนี้ปรับสภาพให้นะครับเก็บสีใบมีดเก็บสีฝากระโปรงนะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 469,000นะครับรถปี 58 นะครับ ถัดมา L4508 นะครับ เป็นใบมีดใหม่นาซานะครับ ใบมีดด้านหน้าพร้อมตัวนี้จะเป็นโรตารี่นะครับ ราคาอยู่ที่ 295,000นะครับ เรามาสายแดงกันบ้างนะครับกับยันมา EF 494T นะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมโรตารี่นะครับ 369,000นะครับ แล้วก็คันนี้เลย สีสันเดิมๆนะครับ49แรงเหมือนกันนะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับ 375,000นะครับ แล้วก็49อีกคันหนึ่งนะครับเป็น49แรงม้า นะฮะใบมีดด้านหน้าพร้อมโรตารี่นะครับราคาอยู่ที่ 365,000นะครับ มาดูไซส์เล็กนะครับ B24 นะครับ 24S แล้วก็27 เริ่มต้นกับ B2740S นะครับตัวนี้โครงกันอ้อยพร้อมโรตารี่เลยนะครับ ราคาอยู่ที่ 280,000 บาทนะครับ B2440S นะครับใครที่ต้องการงานสวนนะฮะมีใบมีดด้านหน้านะครับด้านหลังเป็นผานพรวนนะฮะพร้อมโครงกันอ้อยนะครับ คันนี้ B2440S นะครับราคาอยู่ที่ 285,000 บาทจะแพงกว่า 27 นะครับเพราะมีใบดันเพิ่มขึ้นมานะฮะ แล้วก็ B2440 นะครับตัวรถโครงกันอ้อยแล้วก็ด้านหลังเป็นตัดหญ้าขนาด 80 เซนนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 250,000 บาทนะครับ อุปกรณ์ต่อพ่วงเราก็มีนะครับผม ด้านนี้นะครับจะเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับเป็น MU 5501นะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนใหม่นะครับราคาอยู่ที่ 595,000 บาทนะครับรถจดทะเบียนปี 61 นะครับลูกค้า สีสันเดิมๆนะครับ แล้วก็ไซส์ขนาดใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยนะครับลงนาได้นะครับกับ Kubota M6040SU นะครับใบมีดด้านหน้านะครับด้านหลังเป็นผานพรวนใหม่นะฮะ จดทะเบียนปี 55 นะครับราคาอยู่ที่ 475,000นะครับด้านหลังเป็นยางอ้วนนะครับลูกค้า สวยๆกันเลยทีเดียว แล้วก็มาด้านนี้นะครับเป็นคูโบต้า L4018 นะครับ ใบมีดคันบนพร้อมโรตารี่นะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 435,000 นะครับ แล้วก็ถัดมาเป็นคูโบต้า L4018 ใบมีดคันล่างนะครับพร้อมผานพรวนนะฮะคันนี้ราคาอยู่ที่ 439,000 นะครับแล้วก็ ใบมีดคันบนพร้อมโรตารี่อีก1คันนะครับ 435,000 นะครับ กับ L4018 นะครับ ด้านในนะครับก็จะเป็น L5018 นะครับ มีให้ชม7คันนะครับ ราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 495,000 นะครับเราเข้าลองมาเลือกดูนี่ครับ นะฮะไล่ตามปีตามชั่วโมงงานตามสภาพนะครับ ว่าสภาพไหนยังไงนะครับราคาเริ่มต้นเนี่ย 495,000 นะครับสำหรับ L5018 นะครับด้านนี้ก็ยังมียันม่าอยู่นะฮะเป็นยันม่า45แรงม้านะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมโรตารี่ยางใหม่4เส้นคันนี้ราคาที่ 315,000 แล้วก็45แรงอีกคันนึงนะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมโรตารี่เหมือนกันนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 295,000 ตระกูลอิสกินะครับเป็นอิสกิ NT 54 554นะครับ54แรงม้านะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 469,000 นะครับทั้ง2คันเลย 469,000 สภาพเดิมๆนะครับสีสันเดิมๆเลย ใครที่ต้องการรถ แทรกเตอร์อิสกิขนาดไซส์ใหญ่ขึ้นมานะครับเป็น54แรงม้าก็นี่เลยครับเชิญที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ ไซส์รองลงมานะครับเป็น40แรงม้านะครับ ใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพรวนนะครับ ราคาอยู่ที่ 369,000 บาทนะครับ เนี่ยมีหลายคันคันนี้จะถูกหน่อยนะฮะปี56นะครับคันนี้ราคาอยู่ที่ 335,000 นะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมโรตารี่นะครับ แล้วนอกนั้นก็ปี60 61นะครับเนี่ย 350,000 360,000นะครับ กับอิสกิ สนใจแทรกเตอร์มือสองนะครับก็เชิญได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับทั้ง2สาขานะครับตลาดท่ามะเขืออำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรแล้วก็สาขา2บ้านท่าค้อตำบลวังบัวนะฮะโทร 0875223883 นะครับเปิดทำการทุกวันนะครับลูกค้า add ไลน์ ID ก็ 0875223883 นะครับ ครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะมารีวิวสินค้าตัวไหนนะครับหรือเราจะไปที่สาขา1นะครับก็คอยติดตามอย่าลืมลูกค้าใหม่กด แจ้งเตือนนะครับกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ครั้งหน้าจะเป็นสินค้าตัวไหนคอยติดตามนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ